สิ่งที่ตัวดิฉันเองได้รับมอบหมายจากท่านเลขาธิการกพฐและเน้นย้ำเสมอในเรื่องของคุณภาพการศึกษา ซึ่งคุณภาพการศึกษาสิ่งที่เราได้ดำเนินการร่วมกันโดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา นั่นก็คือเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง หกสิบ กระบวนการที่จะทำให้เกิดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ก็ต้องประกอบไปด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและทันสมัยนะคะ ลงสู่ห้องเรียน ใช้ห้องเรียน ห้องอื่นๆ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ห้องเรียนรวมรายวิชา ตัวชี้วัดต่างๆ ที่จาก สองพัน กว่าตัวชี้วัด สามารถปรับให้ในเหลือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวชี้วัด เพื่อลดภาระคุณครูและนักเรียน ในการที่จะประเมินผลและวัดผลออกมาในใบปพห้านะคะ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการดำเนินการเพื่อทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะ สิ่งที่ได้ดำเนินการอีกคือกระบวนการ Active Learning นะคะ ซึ่งเป็นแกนหลักที่สำคัญ แล้วเติมคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขได้ ทั้งนอกห้องเรียนในห้องเรียนและ พี แอล ซี กันของคุณครู Professional Learning Community ที่ทำให้เกิดการปลดรั้วโรงเรียนแล้วทำให้เป็นผู้รวมของผู้มีความเชี่ยวชาญ ในการจัดการเรียนการสอนแล้วลงสู่ผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลทำให้ทั้งผู้ปกครองชุมชนเกิดความศรัทธาต่อองค์กรของเรา ซึ่งองค์กรมีความสุขนะคะ องค์กรคุณภาพนะคะสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเราจะทำอย่างไรแล้วทำให้รู้การประเมินผลเพื่อเป็นการเทียบมาตรฐาน นั่นก็คือสำนักทดสอบทางการศึกษาหรือสทศนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้มีการเพิ่มเติมคือเน้นย้ำในเรื่องของการอ่าน หรือนำไปสู่จะทำอย่างไรให้ผลพิซซ่าซึ่งเป็นการอ่านเป็นประตูบานแรกที่สำคัญทำให้เกิดการอ่านแล้วจับประเด็นได้ จับใจความสำคัญได้ แล้วรวมทั้งคิดแยกแยะและเกิดมาตรฐานของการเรียนรู้ในการถกแถลงออกมาเป็นคำที่ทำให้ตัวดิฉันเองมองว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดการอ่านในทุกๆชั้นปี แล้วทำให้เกิดการแสวงหาความรู้อย่างถูกต้องและมีหลักเหตุและผลในการทำให้เด็กสามารถถ่ายทอดออกมาได้นะคะ หรือจะเป็นเรื่องของสำนักเทคโนโลยีการเรียนการสอนสทร OBEC Channel ของเรานะคะ สทรอันนี้จะมีเรื่องของ ดี แอล ที วี นะคะ แล้วก็ ดี แอล ไอ ที นะคะ สำหรับ ดี แอล ที วี นะคะ โรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดครู ครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงเอก และเราได้ ความอนุเคราะห์จากโรงเรียนต้นทางหรือโรงเรียนไกลกังวลนะคะนั่นก็คือมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโรงเรียนและมีโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าได้รับการสอนจากครูตรงเอกตรงวิชาครบชั้นจาก ดี แอล ที วี หรือครูตู้ของเราส่งผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต อาร์ ที เอ็น ที นะคะมีคะแนนได้มาตรฐานและสูงกว่ามาตรฐานนะคะอยากเชิญเชิญทุกท่านว่าในขณะที่กำลังจะเปิดเทอมความพร้อมของอุปกรณ์คุณครูต้นทางปลายทางแล้วก็ห้องเรียนของการจัดบรรยากาศของการเรียนรู้เพื่อนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กของเราได้มีโอกาสส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขนาดโรงเรียนจะเป็นอย่างไรการศึกษาจะไปถึงอย่างมีคุณภาพนะคะหรือการจัดการโครงการของการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทาง ยี่สิบ โรงเรียนของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโดยมีแม่อยู่ที่โรงเรียนต้นทางที่โรงเรียนแข่งขันสูงและมีลูกๆล้อมรอบอยู่ประมาณสี่โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะคะภูมิภาคที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งจากที่ โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องโรงเรียนแม่และโรงเรียนลูกข่ายทำให้เกิดความเข้มแข็งที่พื้นที่นั้นๆนะคะอันนี้ก็เป็นงานอีกหนึ่งงานเช่นกันซึ่งเป็นเฟสที่สองแล้วนะคะหรือจะเป็นเรื่องของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะคะเราจะเห็นเลยว่าโรงเรียนของเอ่อที่ทำให้เกิดการยอมรับและสามารถแข่งขันได้ในระดับนานาประเทศนะคะก็คือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยและโรงเรียนแข่งขันสูงอื่นๆที่มีโครงการพิเศษและยังมีเรื่องของวิทย์พลังสิบมีเรื่องของบ้านนักวิทย์น้อยนะคะซึ่งจะถูกการทำให้ฐานความคิดของเด็กเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ต่อเนื่องตั้งแต่บ้านนักวิทย์น้อยแล้วต่อด้วย วิทยาศาสตร์พลังสิบแล้วก็โครงการพิเศษต่างๆนะคะสู่ความเป็นเลิศให้กับเด็กในทุกๆทางนะคะ แต่ส่วนที่มีหน่วยที่สามารถที่จะทำให้การขับเคลื่อนจากส่วนกลางลงสู่โรงเรียนลงสู่พื้นที่ อย่างสมบูรณ์ที่สุด ก็คือสนทหรือหน่วยศึกษานิเทศของสพทเราซึ่ง สองร้อยสี่สิบห้า แห่งของเขตพื้นที่การศึกษาเราต้องยอมรับเลยว่า คนที่ช่วยขับเคลื่อนและทำให้เกิดประสิทธิภาพนั่นก็คือสน ทุกๆท่านนะคะที่จะทำให้เกิดงานคุณภาพเกิดขึ้นและเป็นพี่เลี้ยงของโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะโดยมีท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้สนับสนุนและส่งเสริมทำให้เกิดการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพนะคะ และก็อีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ตัวฉันเองดูก็คือการศึกษาพิเศษนะคะซึ่งเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กที่มีความพร้อมน้อยหรือเด็กที่ มีต้องดูแลเป็นพิเศษ การศึกษาพิเศษ โดยสพฐ เข้าไปดูไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาล หรืออยู่โรงเรียนแบบประจำและสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนเด็กทุกคนให้มีโอกาส และมีความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ และอีกหนึ่งสำนักนะคะที่ตัวฉันดูในส่วนของเรื่องการสร้างภาพลักษณ์นะคะของสอสำนักอำนวยการเฉพาะศูนย์สารนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิ่งที่ทำทั้งหมด ความเหนื่อย ความทุ่มเท ความเสียสละ จากทั้งพื้นที่ โรงเรียน คุณครู และทางส่วนกลาง ตัวดิฉันเองในฐานะโฆษกสพฐ และทีมโฆษก จะดำเนินการสร้างภาพลักษณ์ ที่ดี และสร้างภาพคุณภาพที่เกิดขึ้นจริง ในพื้นที่และส่วนกลาง ทำให้เกิดองค์กรคุณภาพและมีความสุขค่ะ